สวัสดีครับผมวันนี้พี่เนมมีวิธีการหา wallet ง่ายๆครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเว็บนี้เลยครับผม Limited Zone นะครับหลังจากเข้ามาหน้าเว็บนะผมให้กดที่สมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับผมมาเข้าสู่ระบบแล้วให้เรากดคลิกไปที่เติมเงินนะครับผมนะเรียก wallet ซองของขวัญนะครับทุกคนหลังจากนั้นจะมีวิธีการใช้งานนะครับผมนี่ครับผมนะเราจะไปสอนกันเลยว่าทำยังไงนะครับผมอันดับแรกครับผมเข้า True Money Wallet แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมนะคลิกไปที่ส่งซองของขวัญนะครับผมนะมาหน้านี้นะผมให้เราระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมส่วนช่องที่ 2 ก็คือ ให้เราคลิกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมหลังจากนั้นให้กด 1 ไปเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ลิงก์มานะครับผมให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผมนะแล้วมาวางที่หน้านี้นะครับผมโอเคเราเติมเรียบร้อยแล้ว100 บาทนะครับผมให้คลิกไปที่เกมสุ่มเครดิตนะครับผมนะโอเคเราจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่ามา โอเคครับผมรอบแรกเราก็ได้มา100เครดิตนะครับผมนะ มาสุ่มรอบที่ 2 กันเลยดีกว่า โอเคครับผมเราก็มาได้อีก100เครดิตนะครับผมนะมาไหนพี่เนมขอสุ่มอีกหนึ่งรอบนะผมในรอบสุดท้ายแล้วกันนะ โอ้โหทุกคน เราได้มา 1,000 เครดิตครับผมมาพี่เนมก็จะไปแลกกันนะครับผมนะ วิธีการแลกให้เรากดไปที่ถอนเครดิตนะครับทุกคนโอเคแล้วก็คลิกไปที่ True Wallet ละกัน จากนั้นนะผมให้ใส่ชื่อ wallet นะผมส่วนอันที่ 2 คือใส่เบอร์ wallet ของตัวเองนะครับผมส่วนอันที่ 3 ก็คือระบุจำนวนเงินนะครับผมนะไปคลิกโอเคถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเงินเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะผมพี่เนมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
อ๋อหาไม่เจอไม่สักทีไม่ดีขึ้นเลย5255102 5255102ไอ้ยะ5255202 5255602
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ใครวะ
ฮัลโหล
เฮ้ยไอ้นี่ใครอีกวะ
เอาก็คนหล่อไงเฮ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลทำไม
เฮ้ยไอ้ใครพูดวะไอ้แก้วแป๊บนึงเหรอ
เข้ามาได้ไงครับฮัลโหล
ทำไมหรอ
โอเคครับโชคดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งหยุด stop is now หยุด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 อย่าเพิ่งเตะ
ชื่อคุณคุณ
อย่าเพิ่งเตะ
ชื่อคุณคุณ
ไม่คุ้นได้ไงแหมก็เราเล่น
พี่แพรว
ชื่อคุณนะครับฮัลโหลครับ
ด้วยกันอยู่นะ เคยเล่นด้วยกันจะไม่คุ้นได้ไงเฮ้ย
เล่นมาครับ
ไม่เล่น
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่เล่นยังไม่เล่นหาสาวอยู่สาวคนไหนเด็ดบ้าง
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยพี่
คนไหนคนไหนคนไหน
คนเนี้ยคนเนี้ยซ้ายมือซ้ายมือ
น้องรีเซ็ตลูน่าใช่ไหมอ่านนี้ป่าวะฮัลโหลครับฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เอ้ยเอาว่ะเสียงแมนว่ะเสียงแมนว่ะ
ใช่แมนมาก
เฮ้ยชอบสาวห้าวหนึ่งหนึ่งกันแล้วเปล่า
พี่เล่นมาครับ
ไม่เล่นเฮ้ยเอาจะคุยกับสาว
โชคดีครับพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งหยุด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 
ยาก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 ครับยากครับ คุยกันอะไรครับ
เฮ้ยเองสองคนเงียบไปก่อนดิ
จริงๆผู้ชาย
เอ้ยสองคนนี้เงียบไปดีเฮ้ย
<laughs> อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ฮัลโหลครับชื่อเล่นชื่อว่าอะไรครับ ชื่อมะพร้าว
ชื่อพาว
อ๋อชื่อพาวฟังไงวะเนี่ย
แก่แล้วนี่แหละ
อ๋อเอาลองแก่นะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แก่แล้ว
อ๋อ
17อ๋อ
เจ็ด
ไอ้17กับ21ก็ห่างกันไม่เยอะ7-8 ปี
ติดติด
ใช่ไหม
อืม
เอาอือเฉยนะ
ให้ตอบว่าไง
ก็ตอบว่าไม่ใช่บอกว่า4 ปีสิโอ้โห <coughs> ไหนๆก็รู้จักแล้วใช่ไหม ก็ชื่ออะไรนะ
ได้ดีแก้ว
ชื่อแก้วใช่ไหม
ติดตามอยู่นะติดตามอยู่นะติดตามอยู่นะ
เออชื่ออะไรเราจะจีบเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบดีเฮ้ย ฮัลโหลแพลวครับ
ชื่อพาว
เออแพลว ฮัลโหลพาวพาวพาวครับ
ว่า
เรามีอะไรจะบอกพาวครับ
ว่า โอเค
<laughs> เดี๋ยวดิ <laughs> กำลังจับคอร์ดเลย และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมันนานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานรัก ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
ทำคลิปอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ทำเฮ้ยโอ้โหดูนะดูพูดนะเรามาจีบจะมาทำคลิปทำไมล่ะเฮ้ย
รอดูนะรอดู
เอ้ยรอดูอะไรเลยเฮ้ยแล้วเมินเรานะเราสามมาจีบมารอดูคงดูคลิปอะไรล่ะเฮ้ย
โอ้ นี่ไงก็ฟังอยู่
เออเราจีบเธอก็ต้องแบบอุ้ยเขินต้องอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
เขินก็ได้
เอาเฮ้ยเอาไม่เอาไม่
เอาใหม่หนึ่งสอง
เทคสองสองเทค
สาม action
เอา โอ้ยเขินจังเลย
เฮ้ยขอโทษที่เสียงเราหล่อเกินไปอ่ะ <coughs> เฮ้ยหวังว่าแฟนเธอจะไม่ต่อยเรานะ
ไม่มีแฟน
เฮ้ยลองไม่มีแฟนทำแทนไม่ได้
ไม่มีไม่มี
มีหลักฐาน
ไม่มีแฟนจริงหรอ
จริง
เฮ้ย ก็ไม่มีต่อไปนั่นแหละ
เผาแก้วเผาแก้วได้อยู่
โอเคโอเคงั้นเราไปก่อนนะโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปก่อนเราจะไปเราขอโทษเลยสักอย่างเลยปะ
ว่า
ขอโทษที่เสียงเราหล่อเกินไปทำให้สาวๆหลงอ่ะเออ
ก็ทำให้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
FC ครับ FC โชคดีครับ
ครับครับบ๊ายบายฝันดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
ติดตามอยู่นะครับ
เออ ไปละ ตื้อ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 4881102 4881102ฮัลโหลค่ะอ๋อไม่ได้เปิดไมค์ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
โหลค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่นอน
อืมยังไม่ง่วงค่ะ
เอาทำไมไม่ง่วงล่ะ
ก็หนูไม่ง่วง
อะไรนะพูดให้ชัดๆหน่อยสิ
ก็หนูไม่ง่วง
อ๋อปิดเทอมแล้วเหรอ
ปิดแล้วค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่เนี่ย
13
อ๋อ
แจกวาร์ปหนูหน่อย
อะไรนะ
วาร์ปหนูหน่อย
อุ้ยมาถึงก็จะขอ Facebook เลยเหรอเกินไปเปล่า
เอาไม่เกินหรอกเร็ว
ทำไมต้องเอาอ่ะเสียงเราหล่อเรารู้
ๆรับเพื่อนหน่อยค่ะ
อ่านั่นๆไม่ได้ยินเสียงเราหล่อเราก็รอเพื่อนเลยนะ
เอา
เพื่อนเราเต็ม
เอา
เอ้าทำไงเนาะเพื่อนเต็มทำไงเนาะ
อยากเล่นด้วยไง
ทำไมอยากเล่นด้วยเราไม่เล่นเราหาเพื่อนคุยเฉยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
โหล
ไม่ใช่เสียงเบา
คนจังหวัดใดนี่
คนอีสานคนเมืองกาญ
อ๋อคนชัยภูมิ
อุ้ยใกล้ๆกันเลย4 ชั่วโมงฮอด
ใช่อยู่บ่
บรู ฮัลโหลฟังฟังเขาร้องเพลงบอ
ฟังฟัง
<coughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ อะไรขำไม่ยัง
อืม
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาเฮ้ยแล้วหนีเราทำไมล่ะเฮ้ย
ไม่ไม่หนี
ไปไหน
ก็หามูคุย
เดี๋ยวก็จะคุยนะฟังเขาร้องเพลงก่อน
เขาฟังเร็วเธอก็โอ้ยอยู่นั่นแหละ
ฟังไหม ฟังบอ
เอาฟังฟังฟัง
และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานรัก ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อย่ จะมีแค่คุณคนเดียว
ชอบชอบ โอเค
ฮะพูดเบาเกิน
เพราะแท้
เพราะอะไรถึงร้องใช่ไหมอ่ะ
พี่อายุเท่าไหร่นี่
อายุ21
โอ้นี่
โอ้เสียงเบาอีกแล้วโอ้ ว่าไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ยา
เอา
แอดมา
<laughs> ไม่ add มาเอง
แอดมา
ไม่ add เนี่ยเฟซเรา NICKNEM แค่นี้แหละไปก่อนบ๊ายบาย
พิมพ์มาดิ
อะไร
ไม่พิมพ์มา
NICKNEM เอา NICKNEM เออ เนี่ย ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาอย่าพึ่งรอก่อนแป๊บนึงแอดก่อนแป๊บ
ไม่จะไปแล้วบ๊ายบายครับ เรียบร้อยภาพจอแอนบอ